ภูมิใจไทยครับ
ผมผม
ขอประทานโทษครับ
เรื่องครับผมไม่เป็นไรครับ เรื่องแรกเพื่อให้เกิดความ รู้ข้อเท็จจริงที่ถูกต้องอันแรกสุดนะครับโอท็อปเนี่ยนะครับที่พูดกับผมเป็นโฆษกกระทรวงมหาดไทยไปดูแลเรื่องงานโอท็อปส่งเสริมเรื่องโอท็อปต่อปีเนี่ยนะครับขายได้เป็นพันสองพันล้าน
ค่ะ
อืม
แปลว่ายังส่งเสริมอยู่
ครับ
นะครับไม่ได้มีปัญหาแน่นอนละครับเป็นนโยบายที่ยังต้องเรียกว่าดี จากรัฐบาลชุดก่อนโน้นก็ส่งเสริมต่อไม่ได้มีปัญหาอะไรทีนี้อยากจะเรียนเรื่องของไอ้พลังงาน
อืม
พลังงานครับ
ค่ะ
ทดแทนนะครับก็ต้องเรียนว่านโยบายเรื่องประกันราคาสินค้าเกษตรเนี่ย เราเองเนี่ยเราก็จะเข้ามาประกันไอ้ราคาสินค้าเกษตรซึ่งจะเป็นพลังงานทดแทนในการมาผลิตไม่ว่าจะ
ค่ะ
ครับ
เป็นปาล์มน้ำมันอ้อยมันสำปะหลังข้าวโพดเนี่ยนะครับเพราะตรงนี้ความจริงที่เราต้องยอมรับว่าแต่ละปีเนี่ยเรานำเข้าไอ้ไอ้พลังงานธรรมชาติน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม
ปีหนึ่งประมาณ เจ็ดแสนล้านบาท
ค่ะ
นะครับสำหรับน้ำมันแล้วก็ถ่านหินปีนึงประมาณ สี่หมื่น ล้านบาท
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาใหญ่เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยภูมิใจไทยเราก็มองว่ามันมองสองด้านก็คือความมั่นคงทางอาหาร
ค่ะ
แน่นอนละครับจะต้องเพียงพอต่อประชากรในการที่จะเข้าไปถึง ในราคาที่ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงได้ในขณะเดียวกันก็คือความมั่นคงพลังงานเราก็จะต้องส่งเสริมในเรื่องพวกนี้แหละครับที่จะทำให้เกิดความสมดุลกันว่าสินค้าที่ ที่นำสินค้าเกษตรที่เอามาผลิตเป็นพลังงานทดแทนเนี่ยมันจำเป็นที่จะเอาจริงเอาจัง
ครับ
อืม
แล้วก็ราคาก็จะได้รับการประกันและผมมองว่าทิศทางต่อไปในอนาคตเนี่ยนะครับนอกจากว่าเราจะทำเป็น Kitchen of the World ก็คือการที่จะสร้างให้เป็นครัวโลกแล้วเนี่ย ประเทศไทยก็ควรที่จะเป็นแหล่งในการที่จะสามารถที่จะสร้างความมั่นคงทางพลังงานโดยใช้พลังงานทดแทนจากสิน
อืม
จากพืชเกษตรเหล่านี้ได้
ค่ะ ท
ยืนยันชัดเจนครับผมว่าเมื่อก่อนเราอาจจะมีความคิดเรื่องศึกษาเรื่องนิวเคลียร์ แต่หลังจากที่เหตุเกิดที่ญี่ปุ่นมาเนี่ยผมว่า ประชาชนทั้งประเทศท่านก็ไม่อยากจะได้นิวเคลียร์
ครับ
และผมเชื่อว่าวันนี้พลังงานทดแทนที่เรามาจากพืชเกษตรเนี่ยก็น่าจะเพียงพอที่จะ
อืม
แล้วก็ reserve เหมือนที่ว่าท่านอรรถวิทย์ว่าเราก็มีพอและผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย การใช้พลังงานลมวันนี้ก็เริ่มแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับพลังงานน้ำผมเชื่อว่าณจุดจุดนั้นเนี่ย ความเพียงพอในการที่จะใช้ในประเทศคงมีมากพอ
ครับ
อืม
และไม่มีความจำเป็นต้องเอานิวเคลียร์แล้วครับ
ครับ